ครับ <laughs> พี่ออสนะครับ วันนี้มา train โดรนนะครับ โอเคมากครับพี่ออสแต่ว่า ต้องเป็นที่โล่ง ขอแบบโล่งขอแบบโล่งๆเลยครับ ขอแบบโล่งๆเลย นี่ครับ1080เนี่ยครับ30เฟรมพอ เพราะเราจะได้ถ่ายโอนกันได้ง่ายๆ Quick Shot นะครับ Rocket
แล้วก็มันมี normal normal
กดข้างบน ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ Quick Shot ข้างล่างพี่ออสนี่นั่นแหละครับ นิ้วโป้งนี่เอาใหม่พี่ออสกดใหม่ครับ นี่ครับ โอเค ทีนี้เลือก Rocket ที่น้องบอย train ทำตะกี้ Rocket กดเลยครับ กด Rocket แล้วก็กดออกไปเลยครับ โอเคพี่ออสเอานิ้วชี้ลากรถน้องบอยครับ ลากรถกระบะน้องบอย
เนี่ย
โอเคครับ ลากเลย go โอเคครับ
3,
เห็นไหม
2, 1.
แล้วมันจะกำหนดความสูงไหมว่าขึ้นลงเท่าไหร่
จริงๆแล้วมันก็ ของมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ เดี๋ยวผมขอวัดระยะให้เลย ความสูงมันของ Quick Shot ตัวของ Rocket ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณสัก30 เมตรบวก30 เมตรบวก เนี่ยครับ มันก็จะทำการถ่ายภาพให้เรา พอถ่ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะลงมาอย่างช้าๆ slope ลงมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราจะหยุดมันหยุดวิดีโอ
ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อยถ้าหยุดแบบนี้ก็คืออย่างนี้พี่ออสเกิดอะไรขึ้นมาก็เอาตรงนี้ก่อนเลย นี่คือเราหยุดเองแต่ถ้าเกิดของมันคือมันจะลงมาที่เอาพัดลมไปซ่อมเหรอโอเคลูกพี่
อืม
training พี่ออสนะครับนี่คนบ้านเดียวกันนะครับพี่ชายมาจากบางสะพานนะครับนี่ นี่ครับ train พวกโหมดที่ ใช้งานกันนะครับโอเค